เมื่อกี้พูดถึง วัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วอ่าถูกโยงมาจนได้นะครับ อ่าในข่าวนี้เขาบอกปอดอักเสบในจีนเนี่ยคือผลข้างเคียงจากวัคซีนโควิด สิบเก้า อ่าไปโยงกันได้อย่างไรนะลงกันได้อย่างไรนี่เขาไปเอาเอกสารนี้มานะครับเขาบอกว่าเป็นอาการ ไม่พึงประสงค์จากวัคซีนโควิด สิบเก้า ซึ่งไฟเซอร์เป็นคนเปิดเผยเองนะครับ แล้วหนึ่งในอาการนั้นนะฮะอ่าเดี๋ยวไปดูชัดๆเลยดีกว่าคืออะไรครับนี่ที่วงไว้สีเหลือง
โอ้โฮ
Pneumonia Mycoplasma
เป๊ะ ๆเลย
เป๊ะๆเลยนี่เขาเขียนมาอะไร Adverse reaction they can hide no more ไม่สามารถซ่อนมันได้อีกแล้วนะ อ่าเขาเป็นคนสร้าง โรคระบาดนี้ด้วยอาวุธชีวภาพโอ้โหขนาดนั้นเลยนะ นี่นะนี่เจอคำนี้ขึ้นมาเนี่ยเขาไปโยงกันได้นะว่าเนี่ยที่เหตุผลที่เมืองจีนเนี่ย มีโรคปอดอักเสบจากแบคทีเรียเนี่ยก็เพราะมันเป็นอาการไม่พึงประสงค์นะครับ
ครับ
จากการฉีดวัคซีนไฟเซอร์นั่นเองแต่ถ้าเรามองวิเคราะห์ง่ายๆตอนนี้นะครับ ถ้ามันจะเกิดขึ้นจากไฟเซอร์เนี่ย ปอดอักเสบจากแบคทีเรียเนี่ย มันควรจะเกิดที่สหรัฐก่อนไหม
อืม
<laughs> เพราะว่าที่นั่นเขาฉีด เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ตั้งแต่ต้นเลยนะ แต่จีนเนี่ยเขาก็มีวัคซีนของเขาเองนะ
อืม
ทำไมถึงถ้าเป็นอาการข้างเคียงจาก ไฟเซอร์จริงทำไมไม่เกิดที่ประเทศที่ใช้ไฟเซอร์เยอะกว่าอันนี้ก็อันแรกนะแต่ไปดูเหตุผลจริงๆดีกว่าตกลงอันนี้ที่เขามาอ้างจริงหรือเปล่าต้องบอกว่าจริงนะครับอันนี้เป็นเอกสารนะครับของไฟเซอร์คือไฟเซอร์เนี่ยวัคซีนโควิด สิบเก้า เขาได้รับการอนุมัติจาก เอฟ ดี เอ เมื่อ เดือนธันวาคมปี สองพันสิบเก้า นะฮะและนี่ก็คือเป็นเอกสารที่เขาเปิดเผยเป็น ข้อมูลรายงานเกี่ยวกับอาการไม่พึงประสงค์หลังจากที่วัคซีนได้รับการอนุมัติแบบฉุกเฉินแล้วอันนี้ข้อมูลเมื่อเดือน เมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็คือใช้มาประมาณครึ่งปีครึ่งปีนั่นเองนะฮะ อันเนี้ยมันจะมีรายชื่อของสิ่งที่เรียกว่าอาการไม่พึงประสงค์ที่ต้องเฝ้าระวัง อันนี้มีเป็นพันรายการเลยจำได้ตอนที่มีการเปิดเผยเนี่ยก็มีคนเอาข้อมูลตรงเนี้ยไปอ้างว่าโอ้โหอาการไม่พึงประสงค์หรือบางคนเขาเข้าใจว่ามันคืออาการข้างเคียงนะฮะมีเป็นพันรายการอย่างนี้มันอันตรายอย่างนี้เอามาฉีดให้คนได้อย่างไรนะฮะ อันเนี้ยนี่ก็หนึ่งในนั้นนี่คือเห็นเลยนะว่าเขาเรียงเป็นตัวอักษรนะครับหน้านี้ทั้งหน้านี้ตัว P ยังไม่หมดเลยนะ เนี่ยอันหนึ่งในนั้นก็คือ pneumonia mycoplasma นั่นเองนะ คืออันเนี้ยตอนจะเข้าใจเรื่องนี้ได้เราต้องแยกให้ออกก่อนว่าสิ่งที่เรียกว่าอาการข้างเคียงกับอาการไม่พึงประสงค์จากยาและวัคซีนเนี่ยมันต่างกันอย่างไรอย่างอันซ้ายเนี่ย side effect หรืออาการข้างเคียงเนี่ยครับ ก็คือเป็นอาการที่เกิดขึ้นหลังจาก ถ้าเป็นวัคซีนก็คือได้รับวัคซีนไปแล้วซึ่งเกิดขึ้นในกลุ่มตัวอย่างในการทดลองทางคลินิกนะ ก็การทดลองทางคลินิกเขาจะแบ่งเป็นอันแรกคือ P ก่อน P ก็คือเป็นการทดลองในหลอดทดลองหรือในสัตว์ก่อนนะแต่ถ้าทดลองในมนุษย์เนี่ยก็คือการทดลองทางคลินิกระยะหนึ่ง สอง สามนะครับ ในระยะเนี้ยถ้าเกิดเจออะไรขึ้นมาเนี่ยเขาก็รู้อยู่แล้วว่ามันเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนอ่ะอย่างทั่วไปก็คือฉีดวัคซีนแล้วมีอะไรบ้างเป็นไข้ ปวดศีรษะหรือเจ็บบริเวณที่ฉีดยาเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีอย่างนี้กันหมดนะส่วนทางขวา adverse event หรืออาการไม่พึงประสงค์ อันนี้จะเป็นอาการที่ส่วนใหญ่ไม่เกิดขึ้นในระหว่างการทดลองทางคลินิกกับกลุ่มตัวอย่างเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่ากลุ่มตัวอย่างน้อยเกินไปบางทีมันอาจจะอยู่ในสัดส่วนที่เกิดขึ้นหนึ่งต่อแสน อะไรอย่างเงี้ยแต่ในกลุ่มตัวอย่างอาจจะไม่เยอะขนาดนั้นในการทดลองทางคลินิกระยะที่สามเนี่ยบางทีก็หลักพันหรือหลักหมื่นอย่างไฟเซอร์เนี่ยก็หลักหลักหมื่นนะ สองหมื่นสามหมื่นประมาณนี้ซึ่งถ้าเกิดเป็นอาการข้างเคียง การไม่พึงประสงค์ที่มันเกิดขึ้นหนึ่งในแสนเนี่ยนะฮะบางทีในตัวกลุ่มตัวอย่างตอนทดลองเนี่ยมันไม่เจอนะครับมันไปเจอหลังจากที่ใช้ใน โลกจริงแล้วใช้กับ ใช้ออกมาแล้วนั่นเองอย่างเช่นอย่าง วัคซีนโควิด สิบเก้า มีอาการไม่พึงประสงค์อะไรบ้าง อันแรกคืออาการช็อกของการแพ้สารประกอบในวัคซีน อันนี้อันนี้แน่นอนถ้าใครแพ้สารประกอบในวัคซีนฉีดไปก็ต้อง มีอาการแน่นอนอันนี้ก่อนจะฉีดเขาถึงให้เขียนก่อนว่ามีการแพ้อะไรหรือเปล่านี่เราต้องศึกษาเองนะหรือบางอันเนี่ยก็คืออาการลิ่มเลือดอุดตันอ่าอันนี้ก็คือเกิดขึ้นกับวัคซีนชนิด อะดีโนไวรัสนะฮะก็เช่น แอสตราเซเนกาหรือจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนี่จะเกิดพบเยอะหน่อยในผู้หญิงนะฮะอายุมาก หรือถ้าเป็นผู้ชายล่ะใช้ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ก็จะอันนี้อย่างที่จำได้กล้ามเนื้อหัวใจ อักเสบหรือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบอันนี้จะเป็นของ เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ไม่เป็น ไม่ว่าจะเป็นโมเดอร์นาหรือไฟเซอร์ก็จะเจอในกลุ่มผู้ชายอายุน้อยนะแต่สัดส่วนคือไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ อันนี้ก็คือเป็น adverse event หรืออาการไม่พึงประสงค์ซึ่งซึ่งเขาไม่รู้เขาไม่รู้ไม่เจอสิ่งเหล่านี้ส่วนใหญ่จะไม่เจอในการทดลองแต่จะไปเจอในโลกจริงนั่นเองครับ ซึ่ง ถามว่า อันเนี้ยที่เขียนมาเนี่ยตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ย มันคืออะไรนะจริงๆแล้วมันคือ adverse event of special interest ก็คือเป็นอาการไม่พึงประสงค์จากวัคซีนซึ่งเขาอยากให้ บุคลากรทางการแพทย์ที่ฉีดวัคซีนให้คนไข้เนี่ยเฝ้าระวังว่ามันอาจจะเกิดขึ้นก็คือมันอาจจะเกิดขึ้นแต่ว่าเขาไม่รู้มันจะเกิดขึ้นหรือเปล่านะ คราวนี้เป็นส่วนหนึ่งของเรียกว่าการติดตามความปลอดภัยด้านยาหรือ pharmacovigilance นั่นเองนะคือยาทุกชนิดเนี่ย หลังจากออกมาแล้วเขาจะมีระยะเวลาในการตรวจสอบความปลอดภัยหลังจากที่อนุมัติแล้วคือไม่ได้ทิ้งไปเลยนะไม่ใช่ขายแล้วจะไม่ดูอะไรอีกเลยไม่ใช่นะเขาจะมีช่วงเวลาในการตรวจสอบว่าเออใช้จริงแล้วกลุ่มตัวอย่างอ่ะใช้ในกลุ่มคนเยอะๆเป็นหลักล้านขึ้นไปเนี่ยมันมีความปลอดภัยอย่างไรบ้างนะเพื่อจะพัฒนายาให้มัน ปลอดภัยยิ่งขึ้นมีประสิทธิผลดีขึ้นนั่นเองนะครับอันนี้คือเขาเขียนรายชื่อมาเลยทั้งหมดว่าความเป็นไปได้ใดบ้างที่อาจจะเกิดขึ้นและถ้ามันเกิด ให้สังเกตให้แจ้งขึ้นมาว่า มันมีความสัมพันธ์จริงๆหรือเปล่านั่นเองนะครับก็คือเป็นสิ่งที่ให้แพทย์เฝ้าระวังไม่ได้หมายความว่ามันจะเกิดนะฮะ อ่าอันนั้นเองนะครับคำถามคือตกลง พอเขียนชื่อนี้ไปเนี่ยหมายความว่าฉีดไฟเซอร์แล้วจะเป็นปอดอักเสบจากแบคทีเรียหรือเปล่า คือไม่ใช่นะครับ แค่เขาเฝ้าระวังเฉยๆ แล้วคนที่ อยากจะ discredit ทางวัคซีนเนี่ยก็มักจะใช้ข้อมูลเหล่านี้นะฮะมันทำให้คนเข้าใจผิด อันนี้มองคล้ายๆแบบว่าสมมติมองตัวอย่างง่ายๆนะแบบเราไปเตือนคนแบบเสียบปลั๊กทิ้งไว้ในบ้านแล้วเราบอกว่า
อืม อืม
เนี่ยระวังนะเดี๋ยวบ้านไฟไหม้นะครับ แต่ปรากฏว่าถ้าเกิดไฟไหม้ขึ้นมาจริงเนี่ยกลายเป็นว่าเราผิดนะบอกเนี่ยคุณมาเตือนเนี่ยคุณรู้อยู่แล้วใช่ไหมคุณวางแผนไว้แล้วใช่ไหม
ครับ
คนกลายเป็นว่าเราผิดนะไม่ใช่นะคือเขาพยายามจะทำให้แบบ มีอะไรก็แล้วแต่ความเป็นได้แม้แต่น้อยเนี่ยขอให้รายงานเข้ามาแล้วมาดูด้วยกันว่าตกลงมันเกี่ยวหรือเปล่า แต่นั่นคืออันนี้เขาแค่เตือนเฉยๆนะ
ครับ
แล้วอย่างที่หมอที่เคยดูอะถ้าเกิดมันเป็น อาการข้างเคียงอะไรจริงๆเขาไม่เขียนเรียงเป็นตัวอักษรอย่างนี้นะฮะตัว P เรียงเรียงเป็นตับเนี้ยไม่ไม่ไม่มีทางอย่างนั้นเขาคงเน้นมากกว่านี้ซึ่งในนี้จริงๆมันมีความตายด้วยก็คือ death ก็คือฉีดไป ให้ระวังด้วยว่ามีความตายจริงหรือเปล่าว่าตาย
อืม
เกี่ยวกับวัคซีนหรือเปล่าซึ่งถ้าเกิดมันเป็นอาการคนคนจะคอนสับสนกับระหว่างอาอาการไม่พึงประสงค์กับอาการข้างเคียงอาการข้างเคียงเนี่ยคือเป็นสิ่งที่เห็นอยู่แล้วในการทดลองซึ่งถ้าเกิดอาการข้างเคียงของวัคซีนคือความตายเนี่ย
ครับ
เอฟ ดี เอ ไม่มีทางอนุมัติแน่นอนนะครับอ่าคือถ้าจะเอากันแบบนี้ก็คือเรียกว่า คือต้องเข้าใจก่อนว่ามันคืออาการข้างเคียงกับอาการไม่พึงประสงค์มันต่างกันและนี่เป็นอาการไม่พึงประสงค์ที่ต้องเฝ้าระวังด้วยคือเป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดขึ้นนะแค่เฝ้าระวังเฉยๆนะครับ
ครับ อืม
ส่วนตกลงวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยกับ มันมีความเชื่อมโยงกันไหมกับ การปอดอักเสบจากแบคทีเรียนะฮะ อันนี้ทาง ดับเบิลยู เอช โอ ก็ยืนยันเหมือนกันว่าการระบาดของโรคปอดอักเสบจากเชื้อแบคทีเรียเนี่ย ไม่มีความเกี่ยวข้องกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ของไฟเซอร์ด้วยนะฮะ และทางของ เอฟ ดี เอ หรือ ซี ดี ซี เนี่ยเขาก็มี ระบบเฝ้าระวังนะเขาก็มีพบความสัมพันธ์ระหว่างการฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ กับโรคปอดอักเสบเช่นเดียวกันอ่าก็คือไม่มีความเกี่ยวกันเลยนะระหว่างฉีดวัคซีน เอ็ม อาร์ เอ็น เอ กับปอดอักเสบไม่ได้มีสาเหตุจากเรื่องเป็นเรื่องเดียวกันนี่ต้องบอกว่าตอนนี้ถ้าใครไปดูอย่างที่บอกนะครับ มันจะมีข่าวที่บอกว่าเรื่องของวัคซีนโควิด สิบเก้า ตอนนี้อาการ ที่เตือนไว้เรื่องการข้างเคียงมันมีเจอแล้วเป็นจริงทั้งหมดนะหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เยอะมากในของไทยแล้ว อันนี้ก็มีอีกอันนึงในต่างประเทศนะครับอันนึงที่คนพยายามจับผิดกันมากก็คืออาการกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบของบรรดานักกีฬาอายุน้อยอันนี้เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเลยฮะคนนี้คือทอมล็อกเยอร์เป็นกัปตันทีมของทีมลูตันทีมฟุตบอลในพรีเมียร์ลีก คือเขาอยู่ดีๆก็ วูบไปเลยระหว่างการแข่งขันนะครับสุดท้ายก็เป็นอาการหัวใจวายนะอันเนี้ยคนก็เลยไปเชื่อมโยงอีกแล้วนะว่าเพราะวัคซีนโควิด สิบเก้า หรือเปล่านะฮะทำให้คนหนุ่มหลายคนเนี่ยอยู่ดีๆก็วูบไปนะเพราะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะจริงๆข้อความเนี้ยเราไปอ่านดูแล้วเนื้อหาไม่ได้ พยายามจะพูดเรื่องนี้เลยนะเพราะเขาไปถามผู้เชี่ยวชาญแล้วก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวแต่ว่าพยายามจะพาดหัวข่าวเป็น clickbait นะว่ามันเกี่ยวหรือเปล่านะ ซึ่งต้องบอกเลยว่านะฮะหลายคนหลายเคสเนี่ยไปดูแล้วเนี่ยบางคนไม่ได้ฉีดเลยนะยังไม่ทันฉีดอย่างคนเนี้ยเพิ่งเกิดตอนเนี้ยเชื่อว่าหลังเข็มสุดท้ายที่เขาฉีดเนี่ย อาจจะเป็นปีแล้วก็ได้นะครับซึ่งอาการข้างเคียงจากวัคซีนเนี่ยนะครับ มันจะเกิดขึ้นเนี่ย เป็นวันเป็นสัปดาห์อย่างมากก็เป็นเดือนไม่มีทางข้ามปีแน่นอนนะครับก็ไม่น่าเชื่อว่ายังมีคนเอาไปอ้างอยู่ได้นะฮะ อ่าก็คือไม่เกี่ยวนั่นเอง และที่สำคัญที่สุดเลยอย่างสัปดาห์ที่แล้วคุยกันเรื่อง
ครับ
Google Trend นะของปี สองพันยี่สิบสาม บุคคลที่อันนี้เป็นของ global เลยก็คือของทั้งโลกนะครับ บุคคลที่คน search หามากที่สุดและเป็นนักกีฬาที่คน search หามากที่สุดเป็นคนเดียวกันคือดาม่าแฮมลิน คนนี้ก็ดังจากการที่ไปวูบกลางสนามเหมือนกันเป็นนักอเมริกันฟุตบอล ตอนนั้นคนก็โหมองกันหมดเลยเนี่ย
ครับ
วัคซีนโควิด สิบเก้า แน่นอนนะซึ่ง เนี่ยสุดท้ายแล้วก็ไม่จริงนะครับเนี่ยอย่างซีเองก็บอกเลยหยุดใช้คนคนนี้นะไป สร้างข่าวปลอมเกี่ยวกับวัคซีนโควิด สิบเก้า ได้แล้วนะกล่าว anti-vax นะครับ มันไม่เกี่ยวกัน นะคือยังไงก็แล้วแต่ถ้าวัคซีนโควิด สิบเก้า มันทำให้เป็นโรค กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเนี่ยการติดเชื้อโควิด มีปัจจัยเสี่ยงยิ่งกว่านะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะที่เป็นเยอะเนี่ย อาจจะไม่ได้เกี่ยววัคซีนนะอาจจะเพราะเคยติดโควิดมาก่อนหรือเปล่าอันเนี้ยอ่า อันเนี้ยถ้าศึกษาจริงๆจะรู้ว่า ถ้าติดโควิดความเสี่ยงในการเป็นโรคกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบมันเยอะกว่าด้วยซ้ำไปดังนั้นสรุปเรื่องนี้นะครับ
ครับ
ตกลงวัคซีนโควิด สิบเก้า เกี่ยวไหมอาการปอดอักเสบที่มันแพร่ระบาดนะไม่เกี่ยวเลยที่เขาอ้างเนี่ยมันเป็นอาการไม่พึงประสงค์ที่ต้องเฝ้าระวังที่เขาทางไฟเซอร์เนี่ยอยากให้บุคลากรทางการแพทย์เนี่ยดู ไว้ถ้าเกิดมันเกิดขึ้นมาเนี่ยก็มาศึกษาด้วยกันว่ามันเกี่ยวหรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับไม่ได้หมายความว่าฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า แล้วจะเป็นบรรดาพันโรคที่เขา list มาอันนั้นแต่อย่างใดนะครับ